ลูกเณรครับประนมมือขึ้น ลูกเณร ท่องพระมาพร้อมกันได้หรือยังครับ
พรัม มา จะโลกาธิปติสหัมปติ กา อัญชลีอา ทิวรังอายาจทา สันติทาสาตา ปาราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ณ บัดนี้ลูกเณรจะแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องอานิสงส์ของการบวช เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธาบรรดาญาติโยมสาธุชน คนใจบุญทั้งหลายสืบต่อไป ญาติโยมทั้งหลาย หน่อไม้ไผ่ย่อมงอกออกมาเป็นกอไผ่ ให้ความร่มเย็นเป็นสุขและประดับประดาวัดวา อาคารบ้านเรือนฉันใด สามเณรก็เป็นเหล่ากอของสมณะ คือพระภิกษุซึ่งเป็นหนึ่งในพระพุทธบริษัทสี่ ที่คอยปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาฉันนั้น ถ้าไม่มีสามเณร ก็ไม่มีภิกษุ ดุจไม่มีหน่อไม้ไผ่ ก็ไม่มีกอไผ่ ฉันนั้น ท่านผู้รู้ให้ความหมายของคำว่าสามเณร ไว้อย่างน่าสนใจและน่าติดตาม ดังนี้คือ ผู้ดำรงเพศอย่างภิกษุ แต่สมาทานศีล10 เรียกสั้นๆว่า เณร ความจริงการบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เริ่มแรกจริงๆก็บวชเป็นพระเลย โดยพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานการบวชให้ นางปัญจวัคคีย์ภิกษุรุ่นแรก พระองค์ตรัสว่า เอหิภิกขุ จงมาเป็นภิกษุด้วยกันเถิด เท่านั้น ท่านเหล่านั้นก็กลายเป็นภิกษุ ในทันทีต่อมาเมื่อผู้มาขอบวชมีมากขึ้น พระพุทธเจ้าทรงประทานอำนาจการบวชให้แก่พระสงฆ์ การบวชมีพิธีรีตองขึ้น เช่น มีกำหนดคุณสมบัติของผู้มาบวช มีผู้อุปัชฌาย์เป็นผู้ประธานในการบวช การบวชเณรปรากฏครั้งแรกเมื่อราหุลกุมารติดตามทูลขอทรัพย์สมบัติตามคำสั่งของผู้เป็นพระมารดา พระพุทธเจ้าทรงดำริว่าการให้อริยทรัพย์ดีกว่าการให้ธรรมทรัพย์ จึงรับสั่งให้พระสารีบุตรบวชให้ราหุลกุมาร สามเณรราหุลเมื่อบวชแล้วก็อยู่ในความดูแลของพระอุปัชฌาย์คือพระสารีบุตรตามหน้าที่ในพระวินัย จนได้รับการยกย่องสรรเสริญถึงคุณสมบัติที่เป็นต้นแบบในทางสร้างสรรค์ทั้ง3อย่าง คือ 1. เป็นผู้ว่าง่าย ไม่ถือตัวเองเป็นโอรสของพระพุทธเจ้า 2. เป็นผู้ใฝ่การศึกษาอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศกว่าผู้อื่นในด้านผู้ใฝ่การศึกษา 3. ผู้มีความเคารพและกตัญญูกตเวทีต่ออุปัชฌาย์อย่างยิ่ง เข้าตำราโบราณที่ว่า ลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น สามเณรราหุลนับว่าเป็นบิดาของสามเณรทั้งหลายในปัจจุบัน มีท่านผู้รู้กล่าวไว้น่าคิดที่บอกว่า ยากอะไรไม่เท่าปฏิสังขรณ์ ถอนอะไรไม่ยากเท่าถอนมานะ ละอะไรไม่ยากเท่าละกามคุณ บุญอะไรไม่สู้บุญบรรพชา ฉะนั้นการบรรพชาหรือการบวชเป็นสามเณรนั้น ถือว่าเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่แก่ทั้งผู้บวชและผู้จัดให้มีการบวช เพราะผู้บวชได้มีโอกาสเข้ามาใช้ชีวิตแบบบรรพชิตจริงๆ ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติเป็นหลักใจ ได้สนองพระคุณบิดามารดาผู้เป็นบุพการี ส่วนบิดามารดาและวงคณาญาติโยมย่อมได้โอกาสทำบุญเป็นพิเศษ เท่ากับได้บวชใจไปด้วย นอกจากนี้การบวชยังทำให้เกิดผลดีทั้งฝ่ายศาสนจักรและอาณาจักร ฝ่ายศาสนจักรหรือวัด ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ วิหาร ศาลาการเปรียญ หอฉัน ย่อมมีความหมายขึ้น เพราะมีผู้มาใช้ประโยชน์ฝ่ายอาณาจักรหรือฝ่ายบ้านเมือง ก็ได้รับความสงบร่มเย็นเป็นสุข ได้สงวนทรัพยากรของชาติ ได้อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ที่สำคัญคือการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชนของชาติได้อย่างแยบยล และมีผลมหาศาลเหนืออื่นใด คือการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อสถาบันชาติพระพุทธศาสนา และการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตอนนี้สามเณรก็ได้กล่าวจบแล้ว สุดท้ายนี้ลูกเณรขออำนวยอวยพร ให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต และหน้าที่การงาน บุญใดล้ำ ธรรมใดเลิศ คำใดประเสริฐ จงบังเกิดแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ทุกประการเทอญ ตอนนี้สามเณรก็ได้แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลาแล้ว ลูกเณรเลยขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ญาติโยมเตรียมตัวตั้งใจรับพรครับ
น้องเณรโมเดิร์นนะครับ แสดงธรรมจบไปแล้วนะครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ